ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าคุณผู้ชมวันนี้ด้านซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็นรั้วนะครับที่เขากั้นถนนสามเสนครับตรงนี้จริงๆเป็นถนนสามเสนนะครับมุ่งหน้าไปบางลำพูแต่ว่าตอนนี้ปิดซ่อมทำถนนก็บันทึกไว้เลยแล้วกันว่าวันนี้ที่ผมมาเนี่ยถ่ายทำอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ออกอากาศเนี่ยนะครับตรงนี้มีร้านหนึ่งนะครับที่แบบว่าอยู่มานานมากแล้วก็เป็นร้านในตำนานของบะหมี่เกี๊ยวร้านหนึ่งวันนี้ผมจะพาไปชิมครับเขาชื่อว่ายุ้ยกี่
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
แน่นอนครับคุณผู้ชมตี๋อ้วนชวนหิวช่วงพาไปชิมเนี่ยบางคนก็อาจจะมาชิมอย่างเดียวแต่ผมไม่ชอบผมชอบอยากรู้ตำนานร้าน
ครับ
นะสวัสดีน้องพีก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วนครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นเลยพี่ตี๋อ้วนเนี่ยมาวันนี้เนี่ยโอ้โหมันแปลกแตกต่างไปจากร้านเดิมร้านเดิมไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่
อยู่ตรงแยกสังฮีครับ อยู่แนวเดียวกันแต่ว่าขยับขึ้นมา
อ่า อ้าวเราเข้าเรื่องดีกว่าผมอยากรู้จังเลยร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
ปีนี้ก็เป็นปีที่ หกสิบเก้า นะครับ เปิดมาตั้งแต่ปี สองสี่เก้าแปด หรือคศก็ หนึ่งเก้าห้าห้า
ตั้งแต่รุ่นอากง
ตั้งแต่รุ่นอากงเลยครับ
เห็นบอกเมื่อก่อนอากงก็ไม่ได้ขายแบบนี้ขายอย่างอื่น
ก็คืออากงเป็นคนจีนกวางตุ้ง
อ่า
มาที่ไทยพร้อมกับอาม่านะฮะ มาแล้วก็มาทำอาชีพหลายอย่าง
ไม่ต้องห่วงนะขึ้นชื่อว่าคนกวางตุ้งเนี่ย
ครับ
อาหารกวางตุ้งเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกอยู่แล้วถ้าเป็นอาหารจีนเนาะเพราะฉะนั้นอากงก็น่าจะมีสูตรอะไรดีๆ
ครับ ครับ
ที่เอามาขายให้คนทานตอนนี้มันจะมีเมนูประจำที่ร้าน
อืม
ที่คนรู้จักดีก็คือบะหมี่เนาะ
ครับ
บะหมี่ที่นี่ไม่เหมือนคนอื่นยังไงฮะ
เป็นบะหมี่ไข่เส้นเล็กหอมไข่ของเราบะหมี่จะไม่เน้นตัวแป้งแต่ของเราคือเราเพิ่มไข่เข้าไปในตัวของเส้นบะหมี่
อืม อืม
ให้มีความหอมมีความนุ่ม
อืม
ทานแล้วจะไม่เหมือนที่อื่นครับต้องลองดู
อ่าอันนี้คือหลักๆเลยคือเขาดังเรื่องบะหมี่นะสูตรหมูแดงนี่เป็นไงฮะเขาบอกยุ้ยกี่ก็ไม่ธรรมดา
ครับ สูตรหมูแดง อ๋อหมูแดงนี่เป็นหมูแดงหมัก
อืม
หมักเราต้องหมัก ข้ามคืนแล้วก็เราเลือกชิ้นส่วนของหมูเป็นส่วนพิเศษที่มีความติดมัน
อืม อืม
ทานแล้วก็จะนุ่มไม่ไม่แข็งกระด้าง
ร้านยุ้ยกี่เนี่ยคุณผู้ชมที่บอกกับบะหมี่ก็ดีหมูแดงก็ดีเขามีเกี๊ยวด้วยนะเกี๊ยวเป็นยังไงนะที่นี่
ครับ เกี๊ยวเป็นเกี๊ยวบินลักษณะคือเป็นแป้งบางแล้วก็
แป้งบาง
เนื้อหมูก็คือเป็นหมูที่เป็นผสมสูตรพิเศษของเราดั้งเดิมมาครับ
อ่า อืมแล้วมีอะไรอีก
มีขนมจีบซาลาเปาครับที่เป็นเมนูดั้งเดิมเลย
ขนมจีบไม่เหมือนเกี๊ยวเพราะอะไร
ใช่เพราะเราเราใส่ปลาเข้าไปด้วย
อ๋อเหรอ
ครับ
อ่าขนมจีบเขาจะมีปลาผสมหมู
ใช่แล้ว
อ่าจะไม่เหมือนนะเกี๊ยวเกี๊ยวนี่จะเป็นหมูนะคุณผู้ชม
ใช่
นอกจากนั้นมีเมนูอื่นอีกเขาก็จะมี
ซาลาเปา
อ่าเขาบอกซาลาเปาที่นี่ก็อร่อย
ครับ ใช่
อ่ามีไส้อะไรบ้างฮะ
ซาลาเปาเป็นหมูสับไข่เค็มหมูสับไข่ต้มแล้วก็หมูแดงครับ
อ่า อ่าแล้วก็มีไส้หวานไหม
เป็นไส้หวานก็เป็นไส้ครีมแล้วก็ถั่วดำ
อ่าราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ครับ ราคาเริ่มต้นถ้าบะหมี่เริ่มต้นที่หกสิบห้าบาทครับ
หกสิบห้าบาท
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพวกข้าวหมูแดงซาลาเปาไปเท่าไหร่
ข้าวหมูแดงอยู่ที่เจ็ดสิบข้าวหน้าไก่หกสิบแล้วก็เกี๊ยวน้ำกุ้งเจ็ดสิบบาทครับ
อืม อ่าซาลาเปาไปละ
ใบละยี่สิบสามบาทครับ
อ่าคุณผู้ชมก็ราคาทั่วไปนะสัมผัสได้เลยเอาละครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูดูหน้าตาอาหารร้านนี้แล้วคุณผู้ชมทุกจานเนี่ยไม่เกินร้อยนะทานได้สบายๆนะครับลองแวะมาดูเป็นร้านโบราณเก่าแก่หกสิบกว่าปีได้แล้วมั้ง
ครับ อืม อ่าใกล้เจ็ดสิบแล้วครับ
ใกล้เจ็ดสิบแล้วหกสิบเก้าปีแล้วนะคุณผู้ชมนะวันนี้ขอบคุณน้องพีคมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับพี่ตี๋อ้วนครับ
ภัตตาคารเราหรือร้านเก่า ตลาดห้องเช่าตึกแถวริมถนน ไปกินไปชิมไป โดน Welcome let's go โอ้โห ไทยแลนด์
บนโต๊ะนี้ผมสั่งมาเกือบจะหมดร้านเลยนะคุณผู้ชมครับแทบทุกอย่างที่เขามีแล้วนะอันดับแรกเลยเราจะมาชิมบะหมี่ก่อน บะหมี่ร้านนี้เขาจะเป็นบะหมี่เส้นเล็กๆนะครับแบบนี้ นี่ บะหมี่ของเขาเราจะชิมแบบว่ายังไม่ต้องปรุงเลยนะผมอยากชิมเนื้อบะหมี่เขาจริงๆเลย ว่าเป็นยังไง นะฮะ นี่แล้วก็หมูแดงหมูแดงนะฮะหมูแดง แบบนี้ ชิมแบบนี้เลย ยังไม่ต้องปรุงบะหมี่ถือว่าดีมากนะบะหมี่อร่อยเลยเป็นบะหมี่ไข่ที่แบบเส้นร่วนแล้วก็แบบว่ารสชาติดีนะกินเปล่าๆคือแบบยังมีความอร่อยเลยยังไม่ต้องปรุงเลยนะแล้วก็ตัวหมูแดงอ่ะ หอมมาก ดีดีดีตัวบะหมี่หอมหมูแดงย่างได้ดีเอาจริงกินคู่กันเนี่ย รสชาติดีเลยนะ ทีนี้เรามาลองเกี๊ยวอันนี้มันเป็นเกี๊ยวกุ้งนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมจะลองเกี๊ยวที่เป็นเกี๊ยวหมูก็ก่อน อืมตัวบะหมี่นี่ดีมาก อร่อย คราวนี้เรามาลองเกี๊ยวหมูหน่อย เกี๊ยวหมูก็เกี๊ยวหมูเลยที่เขาบอก นี่นะ อืมแป้งบาง แล้วตัวไส้หมูเนี่ยปรุงรสมาได้เค็มปลาแรมปลาแรมสีจะอ่อนๆนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งในนี้เขามาเสริมมากกว่าโอ้โหแล้วดูกุ้งเนี่ย อืม ผมว่าเขาดีที่แผ่นเกี๊ยวนะร้านเนี้ยแผ่นเกี๊ยวเขาบะหมี่เขาเนี่ย โอ้กุ้งนี่ต้องตัดเลยนะ คำใหญ่จริงๆอืม ตัวกุ้งมีปรุงรสมาด้วย มันจะหวานหวานเค็มๆปลาแรมปลาแรมเขาน่าจะหมักมาด้วยนะถ้าแป้งเกี๊ยวดีขนาดนี้ขนมจีบก็ต้องอร่อย ขนมจีบนะเขาบอกว่าเขาผสมปลาด้วยในหมูด้วยผมจะยังไม่จิ้มจิ๊กโฉ่วนะขอกินแบบนี้ก่อน อืมขนมจีบอร่อยเลยนะขนมจีบรสชาติดีมากจิ้มแล้วต้องจิ้มอีกอะแล้วก็ตัวไส้นี่เคี้ยวไปนี่นวลเนียนมากเลย คราวนี้มาชิมซาลาเปาบ้าง ซาลาเปานะเขาจะมีหมูสับไข่เค็มตัวนี้ เขาจะจุดเขียวๆไว้ ผมจะแบะให้ดูเลย นี่เป็นหมูสับ นะฮะ หมูสับนี่ขอชิมเลย อืม จะมีไข่เค็มอยู่ตรงกลางหน่อยเดียวไม่เยอะมากอืมแต่ไส้หมูอร่อย ตัวนี้จะเป็นหมูแดงนะ หมูแดง ขออนุญาตฉีกกระดาษก่อนหมูแดงนี่นี่นี่หมูแดงไข่ต้มเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหมเขาจะมีไข่ต้มอยู่ตรงนี้ นี่อันนี้จะชิมนี่หมูแดงเขา ก็อร่อยแต่ว่าถามผมชอบหมูสับมากกว่านะหมูสับเขารสชาติดีมากเลย แวะมาข้าวหมูแดงหน่อยก็เอามาให้แล้วหมูแดงหน่อย อืมผมบอกเลยร้านนี้หมูแดงอร่อย หมูแดงจะมีความแบบฉ่ำ นุ่มหวาน ดีอยู่แล้วนะฮะ หมูแดงนี่มากินกับบะหมี่ก็ได้ทำเองข้าวหมูแดงก็โดนนะฮะปิดท้ายด้วยหยวนหน่อยครับเร็วๆนี้จะมีกระป๋องนะคุณผู้ชมนะสามารถไปหาซื้อได้แล้วก็ของเขาไม่หวานมากนะฮะไม่ต้องต้มเองร้านค้านี่รับไปขายได้เลยไม่ต้องมาต้มเหนื่อยเปล่าๆ อากาศร้อนๆได้หยวนไปนี่สดชื่นมากอยากกินบะหมี่เกี๊ยวขนมจีบหมูแดงซาลาเปาข้าวหน้าไก่แล้วก็อีกหลายเมนูนะครับลองแวะมาร้านเก่าแก่ร้านนี้หกสิบเก้าปีแล้วยุ้ยกี่บะหมี่ราชวิถีอยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่ตรงฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลวชิระครับเดินขึ้นมาจากร้านเดิมประมาณหนึ่งนาทีครับเปิดหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงเสาร์ครับ
อ่า อ่าหยุดวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชม
อยู่วันอาทิตย์ครับ
แวะมาได้เลยวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ของรายการว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับมอบไปให้หนึ่งตัวช่วยเรียกลูกค้าแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์มอบให้ทางร้านให้ใช้หนึ่งลังคุณผู้ชมหรือร้านค้าสนใจสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นเร็วๆนี้จะมีโฉมใหม่เป็นกระป๋องแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อย
ได้เลยครับ
ตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองแวะมาได้ครับร้านยังอยู่เหมือนเดิมครับ
เจอเลยครับ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์
ค่ะก็จริงๆเนี่ยร้านทองพูนเนี่ยมีต้นกำเนิดมามากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่ค่ะ อุรสาตันติพงศ์เป็นเจ้าของร้านทองพูน by เจริญค่ะ ทองร้านทองพูนเนี่ยเปิดมาแล้ว สาม ปีค่ะ ก่อนหน้านี้เปิดแถวลาดพร้าวค่ะ แต่ตอนนี้ย้ายมาเปิดแถวอยู่ที่เหม่งจ๋ายโครงการ Sand Haus ค่ะ ค่ะก็จริงๆเนี่ยร้านทองพูนเนี่ยมีต้นกำเนิดมามากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ คุณตากับคุณยายเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งโรงแรมเจริญโฮเทลจังหวัดอุดรค่ะ โรงแรมเจริญโฮเทลเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม ทหารอเมริกันที่เข้ามาตั้งฐานทัพอยู่ที่อุดรนะคะ คุณตาก็เลยเห็นว่าเอ้ยน่าจะต้องมีโรงแรมก็เลยสร้างโรงแรมขึ้นมา แล้วคุณยายเนี่ยเป็นคนชอบทำอาหาร มีสูตรอาหารเด็ดๆอยู่แล้ว ก็เลยเป็นคนดูแลเรื่องอาหาร เมนูอาหารทุกอย่างในครัว วัตถุดงวัตถุดิบคุณยายจะเป็นคนจัดการทั้งหมดค่ะก็คิดด้วยกันว่าเออทำไมเราไม่เอาเมนูรสชาติอาหารที่ที่โด่งดังที่ทุกคนติดใจทั้งคนท้องถิ่นเองแล้วก็คนที่ไปเที่ยวอุดรเนี่ยต้องมาทานที่เจริญเนี่ยเอามาให้คนกรุงเทพได้ลิ้มลองค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ฮวงจุ้ยหลักๆเลยเพราะว่าทิศทางร้านเนี่ยมันอยู่ในทิศที่เหมาะกับ สีทองค่ะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะอะไรชื่ออะไรที่จะจะทองอะไรดีที่มันจะดูเฟื่องฟูดูเจริญรุ่งเรืองแล้วก็จะตั้งเป็นทองพูนแต่เราก็ยังทิ้ง signature ของเจริญไว้ว่าเป็น by เจริญเพื่อให้คนได้รู้ว่าอ๋อนี่มาจากโรงแรมเจริญนะ ก็หลักๆค่ะจะไม่ไม่ทั้งหมดค่ะแต่ส่วนมากอย่างเช่นพวก อาหารโบราณอย่างข้าวตังหน้าตั้งข้าวตังเมี่ยงลาวเนี่ยก็จะสูตรมาจากอุดรเลยขนมจีนน้ำพริกที่หาทานค่อนข้างยากเนี่ยก็จะมาจากนั้นเลยแต่ก็จะมีบางอันที่เราปรับประยุกต์ให้มันเข้ากับคนกรุงเทพมากขึ้นให้มันทันสมัยมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่วัตถุดิบหลักๆปลาร้า พวกหมูยงหมูยออะไรก็จะมาจากอุดรทั้งหมดเลยค่ะ ร้านทองพูนเนี่ยเป็นร้านอาหารไทยค่ะแต่มีกลิ่นอายอีสานเราจะไม่บอกว่าเราเป็นอาหารอีสานเลยเพราะเรามีอาหารไทยค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันค่ะแต่เราก็จะปรับประยุกต์ให้มันมีอะไรที่เราเล่นได้กับความเป็นอีสานที่เป็นต้นกำเนิดของเราอะ ก็งั้นแรกเลยจะแนะนำเป็นข้าวผัดอีสานบ้านเฮา มันจะเป็นข้าวเหนียวผัดกับน้ำพริกแจ่วบองที่เราผัดเองสดๆเนี่ยเราทานคู่กับหมูทอดทองพูนกรอบนอกนุ่มในอะค่ะแล้วก็จะมีเป็นพวกส้มตำส้มตำที่จะแนะนำก็จะมีตำข้าวเปียกอุดรค่ะจะเป็นส้มตำปลาร้าเราใช้เส้นข้าวเปียกถ้าพูดถึงอุดรก็ขาดไม่ได้เลยคือแหนมเนืองค่ะเราก็แหนมเนืองเราก็มาจากอุดรเลยเราจะมีแหนมเนืองโรค่ะที่ลูกค้าไม่ต้องมือเปื้อนเลยสามารถทานหยิบทานได้ง่ายๆเลยก็ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่หนึ่งร้อยขึ้นไปค่ะแล้วก็เมนูมีหกสิบเมนูขึ้นอัพเลยค่ะมีค่อนข้างเยอะใช่ค่ะ ก็ร้านทองพูนนะคะ by เจริญตอนนี้ตั้งอยู่ที่โครงการ Sand House เหม่งจ๋ายค่ะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มค่ะ มี Delivery ทุกแพลตฟอร์มด้วยค่ะ วันนี้จะแนะนำเป็นเมนูที่ ท่านผู้ชมสามารถทำเองทานได้ที่บ้านง่ายๆเลยค่ะเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแกงเขียวหวานแห้ง ปลาสลิดค่ะ
นำปลาสลิดไปทอดให้เหลืองกรอบครับแล้วก็นำไปตัดให้เป็นชิ้นๆเล็กๆพักเอาไว้จากนั้นเราก็นำกระทะมาตั้งนะครับใส่กะทิลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกแกงเขียวหวานกนกวันผัดให้เข้ากันครับแม่หอมจริงๆเลยแล้วก็ใส่มะเขือเปราะครับตามด้วยน้ำซุปครับเล็กน้อยปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับน้ำปลาครับผัดให้เข้ากันจนมะเขือสุกจากนั้นก็ใส่ปลาสลิดครับแล้วก็เส้นสปาเกตตี้ที่ลวกไว้เติมกะทิลงไปเล็กน้อยครับใส่พริกชี้ฟ้าแดงตามด้วยใบโหระพาผัดให้เข้ากันแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานแบบนี้ครับแต่งหน้าด้วยปลาสลิดทอดเพียงเท่านี้ครับก็พร้อมเสิร์ฟแล้วกับเมนูที่มีชื่อว่าสปาเกตตี้เขียวหวานปลาสลิดจากร้านทองพูน by เจริญครับคุณตั้งใจฟังนะเพราะนี่คือร้านทองพูนไม่ใช่เป็นร้านทองซาว <laughs> วันนี้ผมอยู่ร้านทองพูนนะคุณผู้ชมครับอยู่เม่งจ๋ายมาร้านเนี้ยผมบอกเลยอยากกินของอร่อยมีแน่นอนนี่อย่างจานนี้น่ากินมากจะเป็นเส้นข้าวเปียกนะครับเอามาทำเป็นส้มตำปกติเราเจอเป็นขนมจีนใช่ไหมแต่นี่ก็ทำเป็นเส้นข้าวเปียกเห็นไหมว่าแล้วลองเลยคลุกซะหน่อย อันนี้เนี่ยยังไม่ทันกินผมรู้เลยว่ามันจะต้องเหนียวหนึบนะฮะแล้วก็จะมีเลือดไก่มีโน่นนี่นั่นนะฮะ ปรุงอยู่ในนี้นี่ ตัวนี้นะลองมากินดูแปลกดีนะครับเป็นเส้นข้าวเปียกอุดรนะนี่ฮะ หอมปลาร้ากำลังพอดีเลยแล้วก็เส้นเหนียวหนึบนุ่มเป็นอีกแบบนึงอ่ะแล้วก็ปนด้วย เขาเรียกว่าเครื่องเคียงต่างๆที่มันเหมือนส้มตำมาก็แปลกดีนะครับตัวนี้ก็แปลกฮะ เขาเอาข้าวเหนียว มาทำเหมือนข้าวผัดนี่เป็นแนวแนวอีสานตัวที่ใช้เนี่ยข้างล่างนี่เป็นข้าวเหนียวนะคุณผู้ชมนะ เป็นข้าวเหนียวนะเออแปลกนะร้านเนี่ยเป็นข้าวผัดแนวอีสานที่ใช้เป็นข้าวเหนียว อืมหมูทอดอร่อย ขนาดกินชิ้นเล็กๆนะคือมันจะได้ความหนึบหนึบหนับมากเลยคุณผู้ชมเขาผัดเก่งนะขนมจีนน้ำพริกฮะอันนี้ลองลองว่าของเขาเป็นยังไงบ้างโอ้มีมะกรูดอยู่ข้างในด้วย เข้มข้นแบบนี้เลย โอ้น้ำพริกเขาเข้มข้นมาก ข้นคลักเลยนะฮะ จัดเลย อร่อยคุณผู้ชมหวานนำเปรี้ยวเล็กๆเป็นรสชาติสามรสแต่ว่าข้นมากนะฮะตัวนี้เขาเปิดสูตรให้นะฮะคุณผู้ชมเป็นสปาเกตตี้ผัดเขียวหวานปลาสลิดด้วยนี่เวลากินมาสปาเกตตี้ก็ต้องม้วนอย่างนี้อืมแต่ว่าเราต้องใช้ช้อนกลางแล้วก็ผ่านมาตรงนี้อ่า เส้นก่อน อืมเข้มข้นอร่อยเค็มหอมปลาแรมปลาแรมนะฮะ นะฮะโอ้อร่อยนะแล้วก็จัดจ้านด้วย เดี๋ยวขอพักกินน้ำหน่อยนี่ กำลังฮิตเลย นะฮะน้ำลำไย เป็นน้ำลำไยสดกำลังฮิตเลยฮะ ดีมากเลยฮะอันนี้แหนมเนืองเขาห่อให้เรียบร้อยแล้ว มีหน้าที่ตักมาวางบนจาน คนน้ำจิ้มให้เข้ากันนะฮะแหนมเนือง แล้วก็ราดเลย นี่คุณผู้ชมโอ้ยสบายไม่ต้องห่อเองให้เลอะมือ มาร้านนี้ เรามีหน้าที่ราดน้ำจิ้มอย่างเดียวแล้วก็กินเลย อืม แหนมเนืองอร่อยร้านนี้อาหารอร่อยนะฮะใช้ได้เลยขนมนี่ร้านเนี่ยอย่าสั่งมากินก่อนนะอาจจะอิ่มได้อันนี้เป็นขนมครกสิงคโปร์นะฮะมีหลายรสเลยเนี่ยผมขออนุญาตเอาตัวนี้ก่อนเนี่ย จะหอมอร่อยอืมหวานกำลังดีนะฮะใครที่เคยไปอุดรแล้วเคยไปพักโรงแรมเจริญแล้วก็ทานอาหารเราเนี่ยมาทานที่นี่ได้นะครับอร่อยไม่แพ้กันแล้วก็มีไอเดียมีการจัดแต่งที่ดีด้วยอย่าลืมแวะมาเดี๋ยววันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้คุณใหม่เอาไว้ใช้ที่ร้านหนึ่งชุดด้วยนะครับขอบคุณที่ให้เรามาเยี่ยมนะครับในช่วงร้านเล่าเรื่องอร่อยเดี๋ยวช่วงหน้าคนทางบ้านอยากกินฟรีติดตามให้ดีทัวร์ลงพุงครับ
ร่วมสนับสนุนโดย ต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
お茶を飲むのもあなたと二人、映画見るのもあ
เป็นคนชอบญี่ปุ่นครับ ตรงไหนก็ถ่ายรูปได้ ตรงนี้ขนาดมุมนี้ยังถ่ายได้เลยครับ
二人、お勘定払うのあんただけ。あんあんやなっちゃった。あんあんが驚いた。せがれに娘は毎日毎
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิลด์แก๊สเป็นเจ้าภาพนะครับวันนี้เราได้มีผู้โชคดีนะครับมาร่วมรายการกับเราทั้งหมด หนึ่งท่านนะฮะนี่ไม่เกี่ยวนะฮะสวัสดีครับไม่ใช่ไม่ใช่สวัสดีครับเขามานั่งเล่นเฉยๆนะฮะหนึ่งท่านนะครับคุณปอคุณปอแนะนำหน่อยทำงานอะไรครับตอนนี้
ไม่ใช่สวัสดีครับ ครับปอทำงานที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่บัณฑิตวิทยาลัยครับ
อ่า โอ้เห็นบอกชอบญี่ปุ่นมาก
ใช่ครับชอบมากแล้ววันแล้ววันนี้ก็มาที่นี่ก็คือบรรยากาศอะไรเหมือนญี่ปุ่นเลยครับ
อ่า เหมือนไหม
เหมือนเลยครับ
ขาดอย่างเดียวคืออากาศร้อนคุณผู้ชมแต่ว่านะทุกอย่างเนี่ยก็ทำได้ดีมากคนไทยนี่เก่งมากถ้าคิดถึงญี่ปุ่นนะผมให้มาร้านนี้เลยอยากทานญี่ปุ่นใช่ไหม
อยากทานครับ
ไม่ต้องห่วงวันนี้นะเจ้าของร้านพี่โจนะร้านลินจิเนี่ยเขาจัดให้เต็มอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าที่ร้านเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับลองไปดูพี่โจเขาบอกอตอนนี้นั่งตั้งนานก็ไม่คุยกับเราเลยเนาะ
เอ้าทำไมไม่คุยเราเราต้องสะกิดนิดนึงไหมครับ
เฮ้ย
เอ้าทำไม
เฮ้ย
เขาไม่คุยอ่ะ
เออเขาเก่งนะเขานั่งได้นิ่งนานขนาดนี้อ้าวไปพบกับพี่โจเลยครับ
สวัสดีครับ ผมโจครับ ภาวัฒวีทิพย์อาภาครับ owner ร้านลินจิครับผม ที่ลินจินี้ครับ เราจะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นครับ จะมีส่วนของร้านกาแฟครับ ชื่อว่าลินจิ Bean and Brew Cafe ครับ ด้านในเนี่ยจะรวมกาแฟเมล็ดแต่ละสายพันธุ์ไว้ให้ลูกค้าครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของลินจิ Japanese Dining ครับผม เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับ ที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นเลย ข้าวที่เรานำมาใช้ก็จะเป็นข้าวที่ปรุงรสปรุงน้ำส้มดำตามสูตรสไตล์ของญี่ปุ่นเอโดะแท้ๆครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีครับในรายการตี๋อ้วนชวนหิวครับ ที่วันนี้ได้มาทานอาหารญี่ปุ่นที่ร้านลินจิของเราครับผม โดยวันนี้เราเตรียมเมนูไว้ให้อย่างเช่น King Ocean Sashimi ครับ โอโคโนมิยากิครับ Dragon Spicy Roll ครับฮิโรชิมาด้งไคเซนด้งสลัดปลาเงินครับยำแซลมอนแล้วก็สเต็กครับ แต่ที่สำคัญสุดเลยเรามีปลาพิเศษมาให้คุณลูกค้าหนึ่งตัวครับ เป็นปลาแพะครับ เป็นปลาไทยจากอ่าวอันดามัน ยังไงฝากร้านลินจิ Japanese Dining Experience และลินจิ Bean and Brew Cafe ด้วยนะครับ มาชิมมาดื่มมาชมมาถ่ายรูปได้ครับผม เชิญครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามานั่งในร้านลินจิแล้วนะกับผู้โชคดีน้องปอนะฮะเป็นไงชอบร้านนี้ไหม
ชอบมากเลยครับบรรยากาศเดินเข้ามา
ชอบมาก
ก้าวเท้าเข้ามาก็เหมือนได้อยู่ญี่ปุ่นแล้วครับ
มันเสียอย่างเดียวนะครับบ้านเราอากาศร้อนคุณผู้ชมถ้าบ้านเราอากาศเย็นนะโอ้โหคนไทยนี่เก่งมากเนาะ
ครับ
ทำโน่นทำนี่ได้เหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับเห็นบอกว่าชอบญี่ปุ่นมาก
ใช่ครับ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นมายังฮะ
เพิ่งจะไปมาเมื่อตอนเดือนกุมภานี้เองครับ
อ๋อ
อากาศกำลังเย็นเลยครับ
ใช่ไปหิมะด้วยใช่ไหมไปที่จังหวัดฮอกไกโดโอ้โหดีมากเลยเห็นบอกว่าการไปฮอกไกโดของเขาคุณผู้ชมก็เหมือนได้มากินฟรีนี่คือเขาไม่เสียตังค์นะครับไปชิงรางวัลได้
ใช่ครับฮอกไกโดครับ ใช่ครับ
กับสินค้ายี่ห้อหนึ่ง
ใช่ครับแต่
ไปกี่วันฮะ
ไปหนึ่งอาทิตย์เลยครับ
สุดยอดเลยสุดยอดของญี่ปุ่นคือฮอกไกโดนะคุณผู้ชมนะวันนี้นะครับเขาเตรียมอาหารให้คุณทานนะครับแบบเต็มที่เลยจัดเต็มที่ว่าคิดถึงญี่ปุ่น อยากทานญี่ปุ่นวันนี้มากินฟรีกับเรานะครับเต็มที่เลยนี่ตัวนี้คือข้าวด้งฮิโรชิมาตัวนี้เป็นโรดากอนใช่ไหมครับมีสเต็กคุโรบุตะปลาแซลมอนยำนะครับแล้วก็มีทงคัตสึตัวนี้คือปลาแพะครับปลาแพะปลาแพะนี่ตะกี้ถามว่าปลาญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้เป็นซาซิมิปลาไทย
อันนั้นแหละครับ อ๋อครับ อ๋อเขาน่าจะดัดแปลงมา
ใช่ใช่แล้วก็ทานเสร็จเนี่ยตัวปลาเนี่ยเอาไปทำเป็นน้ำซุปได้ลองดูไหม
ครับ ลองครับต้องลองครับ
ลองดูไหมอ่าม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 านี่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 
ぼんはまっすぐ帰ってくるよと調子がいいわん。そのくせ今夜もあなたお箱の御前様なのね。
เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเหมือนญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราไปทานญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมจานหนึ่งหรือชามหนึ่งเนี่ย ประมาณเนี้ยตกเป็นพันกว่าบาทนะครับแต่ที่เนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบ
โอ้โฮ
เออถูกมากเจ็ดร้อยเก้าสิบนี่ถ้าตกเป็นเงินเขาประมาณ
ถูกมากเลย ดู ดูคุณภาพแบบ
สองพัน เยน สองพัน เยนนิดๆเอง ยังไม่หมดเท่านี้นะคุณผู้ชมนี่เคลียร์พื้นที่ก่อนมาแล้วครับไฮไลท์ King Ocean โอ้โหนี่ไง ปับเขาให้ นี่เป็นเซตซาซิมิ
อื้อฮือ
เป็นไง งงเลยวันนี้จัดเต็มให้เลยนะครับจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิร์กแก๊สนะครับ
อลังการงานสร้างมาก
อลังการมากคุณผู้ชมแล้วเนี่ยอันเนี้ยเห็นใหญ่ๆเนี่ยไม่ถึง สองพัน ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทมาสั่งได้
โอ้โฮ
เป็นไงไปกินญี่ปุ่นนี่แพงกว่านี้อีกนะฮะยังไงเดี๋ยววันนี้กินให้เยอะๆเลย
ได้
ขอบคุณน้องปอที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณเวิร์กแก๊สขอบคุณร้านลินจิมากเลยลุยเลยครับไปดูกติกาครับถ้าอยากมาแบบนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
มาลุยกันเลย
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวสนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
คุณผู้ชมที่คิดถึงญี่ปุ่นนะครับอาหารญี่ปุ่นบรรยากาศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็วิวถ่ายรูปสวยๆมาร้านนี้เลยครับไม่ผิดหวังฮะตี๋อ้วนชวนหิวยินดีแนะนำและวันนี้ต้องขอบคุณพี่โจนะครับที่ผู้โชคดีของเราได้มาอิ่มอร่อยกับอาหารญี่ปุ่นแล้วก็บรรยากาศญี่ปุ่นแบบนี้นะครับมาได้ที่ร้าน
Rinji Japanese Dining Experience ครับ
อ่า
อยู่รามอินทราครับคู้บอนซอย สี่สิบสี่ ครับผม
บ่ายกี่โมงครับ
เปิด เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับสำหรับร้านกาแฟและร้านอาหารจะเป็น สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่มทุกวันหยุดวันพุธครับ
ครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวช่วงเดือนพฤษภาคมนี้
เราให้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แค่แจ้งตอนเช็คบิลว่าดูรายการตี๋อ้วนชวนหิวครับ เราให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถึงสิ้นเดือนพฤษภานะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็มีนะครับผ้ากันเปื้อนจาก World Gas นะครับมอบโดย ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับมอบให้หนึ่งชุดนะครับ
ขอบคุณครับ